อาตมาว่าอธิบายไปแล้วเรื่องกรรมเรื่องการงานเรื่องที่จะอยู่กับโลกเขาชีวิตของเราไม่มีอะไรหรอกล้างกิเลสให้จริงอาตมาพยายามบอกรายละเอียดไม่ว่าหยาบละเอียดก็พยายามพูดให้พอเข้าใจเพราะเด็กๆก,ก็พอเข้าใจได้คนพวกเรายิ่งมีพื้นแล้วเนี่ยเชื่อว่าได้เหลือแต่ว่าคุณรู้แล้วเข้าใจแล้วแต่คุณไม่ทำต้องภาคเพียรหน่อยตั้งตนอยู่บนความลำบาก ต้องฟืง้นต้องภาคเพียงให้เกิดอธิศีนอธิจิตคือตั้งหลักเกณฑ์ให้ตัวเองเพิ่มขึ้นเข้มงวดหลักการศีลนี่ก็คือหลักเกณฑ์ที่เราจะต้องเข้าไปขัดเกลาตัวเองไม่ใช่ศีลที่จะเอาที่พระพุทธเจ้าท่านตั้ง,งท่านั้นมันละเอียดมันคองก่ขคองมันเออเราจะต้องเข้มงวดกฎการกับเราอันนี้นะเราจะได้ขัดเกลาตัวเราเองเพิ่มเติมเติมขึ้นเราก็จะเจริญขึ้นในอธิศีนแล้วก็เรามู้งอกหลักปฏิบัติแล้ว อธิจิตเราก็จะสําเร็จผลเพราะเรามีอธิปัญญาเป็นตัวตั้งเพอเราอธิยานดีขึ้นอสัมมาญานดีขึ้นเราก็ทําทุกอย่างพอเหมาะขึ้นมาได้ทุกที่ยิ่งผ่านสม,มาวิมุตต์แล้วเป็นพลังสองทั้งพลังยานและพลังวิมุตต์สองพลังนี้เป็นตัวสมบูรณ์ของพลังงานในโลกไม่ว่าจะเป็นทางศสนสรหรือพลังงานานมามธรรมะทั้ทงโลกเขาคนพบเราก็แตก สูงสุดได้แล้วสสารกับพลังงานเท่านั้น,นมันต้องช่วยกันถ้ามันแยกเมื่อไหร่มันก็ศูนย์ไม่มีอะไรเกิดเช่นทั้นเดียวกันในชีวิตมนุษย์ถ้าสองพลังงานนี้ยานกับวิมุตนะแยกกันไม่มาทำงานร่วมกันมันก็ปรินิพานเพราะถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็เอายานกับวิมุตมาทำงานรานเมื่อสมาญาณสมมาวิมุตเป็นสมาทั้งคู่แล้ว ทุกอย่างพอเหมาะหมดเลยมารวมลงพอเหมาะและจากสมาธิติ่มาถึงสมาสมาธิสมาธิคือพลังงานรวมตัวพลังงานเป็นพลังทั้งหมดจึงรวมเป็นพลังสีเป็นพลังปัญญาเป็นพลังทำวิริยะภาคเพียรเต็มทำงานอย่างสมบูรณ์วิริจใัยได้ดีงานไม่มีโทษแล้วทำเพื่อเป็น พระหุชนาหิตายะพระชนสุขายะโลกานุกรรมปายะทำเพื่อมวลมนุษยชาติทำเพื่อผู้อ,อื่นจะได้มากยิ่งขึ้นก็เพราะว่ามันมีความจริงที่มันกระจายไปได้มากและไอ้สิ่งที่กระจายออกไปไม่มีไม่มีรังสีแห่งไพยทั้งเนือ้อทั้งตัวทั้งแท่งและร,รังสีราศีมีแต่ดีทั้งนั้นมีแต่กุศนทั้งสิ้น ไม่มีส่วนแห่งบาปผสมไปด้วยเลยนี่คือสุดยอดแห่งกรรมของมนุษย์หรือความเป็นมนุษย์ที่จะพึงมีชีวิตอยู่ด้วยกรรมแล้และเป็นผู้ที่จะปรินิพานได้ด้วยถ้าอย่างนั้นไม่มีปรินิพานวนเวียนอยู่อย่างนั้นแหละวันเชาว หรือลัทธิอื่นาศาสนาอื่นเขาเขาไม่เข้าใจละเอียดอย่างนี้เขาก็สามารถกดข่มสั่งสมดีไม่ทำบาปได้นานเหมือนกันนะเกิดหลายชาติแต่ไม่เที่ยงเขาทำต้นทุนอย่างที่อาตมาสมมติใด้ฟังแล้วว่าถ้าทำอันนี้ไว้ล้านหนึ่งนิพพานไว้ล้านหนึ่งนะแต่เสร็จแล้วคุณนิพพานหมดคุณก็ต้อง,องรับบุญรับบาปแต่ถ้าคุณมีนิพพานเป็นทุนอยู่คุณไม่ได้มีบาปเลยคุณรับแต่บุญ พอเข้าใจอันนี้ไหมเพราะฉะนั้นนี่คือนักธุรกิจหรือนักการค้านี่แหละคือนักทุนนิยมตัวที่หนึ่งสร้างธรรมนิยมหรือสร้างธรรมนิยามสั่งสมสิ่งที่ตั้งไว้รำมาคือส่งสิ่งที่ส่งไว้ได้อย่างโอ้โหนานแสนนานไม่มีหมดทุนไม่มีหมดทุนบุญนิพานด้วยได้ด้วยอย่างนิพานเมื่อ,อไหร่คือนิพานโดยไม่จําเป็นจะต้องหมดบุญ มีแต่บุญอย่างเดียวเห็นไหมสุดยอดไหม